เราจะมาดูดวงการงานการเงินการเรียนแล้วก็ความรักกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่สังฆราชนะคะ หรือไพ่พระนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ คุณก็ได้ใช้วิชาความรู้นะคะ ในตัวคุณนะคะ ได้ศึกษา เกี่ยวกับองค์ความรู้ต่างๆนะคะ มาใช้ประโยชน์ในเรื่องอาชีพของคุณนะคะ บางคนก็อาจจะรับราชการนะคะ ก็ถือว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานหรือทำงาน ประจำนะคะ อาจจะติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศเป็นหลักนะคะ หรือทำบริษัทต่างชาตินะคะ ไพ่สังฆราชก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานช่วยเหลือแนะนำอะไรอย่างนี้นะคะ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะคะ ช่วยเหลือคุณนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน เพราะคุณเองก็เป็นคนที่ช่วยเหลือคนมาเยอะนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ บางคนทำธุรกิจส่วนตัวทำมาค้าขายนะคะ ก็ต้องอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่หรือติดต่อสื่อสาร มีคู่ค้าคู่สัญญาเป็นคนต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือคนต่างชาติมาว่าจ้างเราให้ทำงานนะคะ หรือก็จะมีงานต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ จากผล คุณภาพที่คุณทำนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำมาค้าขายงานบริการอะไรต่างๆนะคะ ก็ถือว่าลูกคงลูกค้าก็พึงพอใจในเรื่องเอ่อการให้บริการของเรานะคะ แล้วความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็ผลงานของเรานะคะ ออกมามีคุณภาพแบบพรีเมียมนะคะ คุณภาพดีนี้ก็ได้นะคะ สำหรับการเงินนะคะ ก็ได้จากการงานนะคะ สำหรับการเสี่ยงโชคก็อาจจะฝันดีนะคะ หรือได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้ก็ได้นะคะ สำหรับการเรียนนะคะ น้องๆนักเรียนนักศึกษาก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไพ่สังฆราชหรือไพ่พาน้องเป็นคนที่หัวดีอยู่แล้วนะคะ เรียนดีเรียนเก่งนะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์เรียนต่อได้ถึงระดับด็อกเตอร์เลยนะคะ หรือบางคนจบการศึกษาก็สอบชิงทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศได้อย่างนี้นะคะ สำหรับความรักนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่า รักกันยืนยาวยาวนานนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมกันดูแลซึ่งกันและกันนะคะ หรือบางคู่ก็อาจจะอายุแตกต่างกันมากอย่างนี้ก็ได้นะคะ น้อยกว่ามากนะคะ อายุเยอะกว่ามากอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะสำหรับคนที่อยากจะเจอคู่แท้นะคะ คนโสดก็ถือว่าคุณจะได้เจอคนที่ดีนะคะ เจอคนที่ใช่ บางคนก็อาจจะได้คบหาคนต่างชาตินะคะ หรือบางคนก็อาจจะเอ่อ บางคนนะคะที่มีคู่ก็อาจจะแต่งงานแต่งการไปอยู่ต่างประเทศแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ คนโสดก็อาจจะเจอคนที่เป็นต่างชาติหรือเป็นข้าราชการนะคะ ในเครื่องแบบทหารตำรวจอย่างนี้นะคะ ได้มาพูดคุยกันนะคะ คุยกันแล้วก็คลิกนะคะ เข้าอกเข้าใจนะคะ อาจจะเริ่มต้นจากการเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนฝูงกันนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนานะคะ ต้องใช้เวลาในการพัฒนากว่าจะแต่งงานนะคะ ไพ่สังฆราชเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครนะคะ ต้องดูนานๆแล้วค่อยตกลงปรงใจอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าจะเจอคนที่ดีนะคะ เจอคนที่ใช่นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ได้ไพ่สามเหรียญนะคะ ก็ถือว่าไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรนะคะ ทำงานอะไรก็ถือว่าช่วงนี้การเงินการทองดีนะคะ ไหลเวียนดี ทำธุรกิจการค้าไม่ว่าซื้อมาขายไปหรืองานบริการต่างๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ธุรกิจการค้าก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ ไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าจะทำงานประจำรับราชการนะคะ หรืองานอิสระก็ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับการงานนะคะสำหรับการเงินก็เช่นกันนะคะ ก็ได้จากการงานหรือการการเสี่ยงโชคก็พอมีนะคะ ก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆแต่ก็ได้เรื่อยๆอย่างนี้นะคะสำหรับการเรียนนะคะ ก็ถือว่า ช่วงนี้การเรียนก็เป็นไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่ได้กดดันอะไรนะคะ เป็นแบบชิลๆนะคะ ความรักนะคะสำหรับคนที่มีความรักก็อาจจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ เก็บเงินเก็บทองร่วมกันสร้างฐานะร่วมกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนโสดนะคะก็จะได้เจอคนที่ พอที่เราจะสนอกสนใจบ้างนะคะ แต่ถามว่าจะเป็นคู่ของเราไหมนะคะ ก็ถือว่าก็ต้องใช้เวลาดูแลกันดูกันนิดนึงนะคะ ใช้เวลาดูกันนิดนึงนะคะ ต้อง ศึกษากันนิดนึงนะคะ ค่อยตกลงปรงใจหรือคบหากันอย่างนี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเพื่อนกันสักพักนะคะ ดูนิสัยใจคอนะคะ ว่าไปด้วยกันได้ไหมนะคะ ถ้าไปด้วยกันไม่ได้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ คนวันพุธอาจจะช่วงนี้นะคะ ธุรกิจค้าขายก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ แต่เวลาทำสัญญาคู่ค้าคู่สัญญาหรือคน มาคู่ค้าคู่สัญญาของเรานะคะ เราก็ต้องมีเอกสารชัดเจนนะคะ อย่าพูดปากเปล่านะคะ คนเราพูดวันนี้พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนแล้วอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะได้เงินได้ทองจากการทำธุรกิจมากกว่าปกตินะคะหรือคนจะมาขายฝันหรือร่วมหุ้นอะไรด้วยกับเรานะคะ ก็ให้ปฏิเสธไปนะคะเก้าถ้วยมีเกณฑ์ที่คุณใจดีเกินไปอาจจะโดนโกงนะคะ บางคนมายืมเงินเราก็ไม่ได้คืนอะไรอย่างนี้นะคะ มีคนมาเบียดเบียนนะคะสำหรับเรื่องการเงินหรือธุรกิจของเราเป็นไปได้ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ให้ลงทุนร่วมหุ้นกับใครนะคะ หรือเวลาพูดคุยในเรื่องของธุรกิจก็ต้องมีเอกสารให้ชัดเจนอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องซื้อทรัพย์สินมรดกเพิ่มนะคะ ซื้อที่ดินขยับขยายอะไรเพิ่มนะคะ ช่วงนี้แต่ให้ดู ในเรื่องของ ที่ดินก็ต้องดูโฉนดโฉนดให้ดีนะคะ บางบางทีซื้อรถอย่างนี้นะคะ ซื้อรถมือสองก็ต้องดูดีๆนะคะ ว่าย้อมแมวไหมอย่างนี้นะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินเพิ่ม แต่ทรัพย์สินนั้นก็อาจจะต้องมีปัญหานิดหน่อย เราต้องตรวจสอบมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนทำธุรกิจค้าขายแบบที่แม่ขุนทองบอกไปนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดีนะคะ ได้กำลงกำไรเข้ามานะคะ แต่ห้ามร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของบางคนทำงานประจำนะคะอาจจะต้อง ยุ่งเกี่ยวกับงานนิดนึงนะคะเรื่องเอกสารเรื่องงานหรือติดต่อ บุคคลระหว่าง หน่วยงานอย่างนี้นะคะอาจจะต้องมีการที่กระทบกระทั่งบ้างนะคะให้ท่าน สงบปากสงบคำนะคะไม่ต้องต่อล้อต่อเถียงจะเจอคนพาลพูดง่ายๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็นิ่งๆไปนะคะสำหรับการเงินโชคลาภมันมีอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าดีนะคะโชคลาภการเสี่ยงก็พอมีนะคะสำหรับการเรียนนะคะช่วงนี้น้องๆก็ต้องอาศัยเพื่อนฝูงหรืออาจารย์นะคะช่วยเหลือในเรื่องของการเรียนบางคน ไม่เข้าใจบทเรียนก็ต้องเข้าหาอาจารย์หรือให้เพื่อนติวให้แล้วก็แชร์กันนะคะติวให้เพื่อนในรายวิชาที่เรา เรียนเก่งนี้ก็ได้นะคะสำหรับความรักช่วงนี้นะคะ ความรักก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งสำหรับคนที่มีคู่นะคะอาจจะงอนกันแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวก็ดีกันนะคะอย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะคะช่วงนี้นะคะงอนงอนนิดนึงอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะก็อาจจะเจอคนที่มาเกี้ยวพาราสีนะคะมาแสดงความชัดเจนในการอยากคบคุณแต่ไม่ให้ไว้ใจนะคะเก้าถ้วยเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วนะคะมา พูดหลอกลวงเรานะคะพูดไม่จริงอย่างนี้นะคะช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งคบหานะคะให้พูดคุยเป็นคนรู้จักไปก่อนนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่ The World นะคะก็ถือว่าชีวิตคุณสมบูรณ์พูนสุขนะคะจากนี้ไปนะคะก็ถือว่าธุรกิจค้าขายหรืองานอะไรต่างๆก็ถือว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานบางคนก็อาจจะต้องทำงานประจำกับบริษัทต่างชาติอย่างนี้ก็ได้นะคะบางคนรับราชการก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือสอบก็ได้นะคะสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้นะคะการทำมาค้าขายก็อาจจะต้องติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศนะคะซื้อมาขายไปซื้อสินค้าจากต่างประเทศมาขายนะคะหรือส่งออกสินค้าผลผลิตทางการเกษตรของเราไปขายต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือ อาหารแช่แข็งอะไรอย่างนี้นะคะมันได้หมดนะคะมีอาจจะทำธุรกิจในโลกออนไลน์ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ได้จากการงานการเสี่ยงก็พอมีนะคะไม่ได้เน้นมากนะคะสำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องเป็นคนเรียนดีอยู่แล้วนะคะ The World นะคะเรียนดีเรียนเก่งอยู่แล้วนะคะอาจจะขี้เกียจนิดนึงนะคะถ้ามุ่งมั่นตั้งใจจริงๆก็จะถือว่าอยู่ในระดับที่ท็อปเลยนะคะสำหรับความรักนะคะคนมีคู่อยู่แล้วนะคะก็ถือว่าคบหากันในแบบที่ดีนะคะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ สำหรับคนโสดนะคะคุณก็อาจจะได้เจอคู่แท้แล้วนะคะ เจอคนในสเปคของคุณนะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยไปอย่างนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนต่างชาตินะคะหรือเป็นคนต่างถิ่นนะคะอาจจะอยู่ต่างจังหวัดไกลๆอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเจอกันระหว่างเดินทางท่องเที่ยวก็ได้หมดนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ได้ไพ่แปดไม้เท้านะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้คุณมีการขยับขยายนะคะ บางคนทำธุรกิจค้าขายก็อาจจะเพิ่มทุนนะคะ มีการขยับขยายกิจการ ขยายสาขา แต่ช่วงนี้ก็อย่าไปลงทุนเยอะนะคะ กับภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าคุณอาจจะเพิ่มสินค้าบางตัวเพิ่มขึ้นมานะคะ การทำมาค้าขายของคุณก็จะกระเตื้องขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่มันเงียบมาพักนึงนะคะ การงานก็ถือว่าเรื่อยๆนะคะ บางคนทำงานอิสระนะคะทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้การงานก็จะมีลูกคงลูกค้านะคะ แนะนำกันมาใช้บริการเราหรือซื้อสินค้าของเรานะคะ ซื้อสินค้าของเราก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ การงานมีความก้าวหน้ามีการขยับขยายนะคะ ถือว่าเงินทองก็ไหลมาเทมานะคะ การเงินก็ได้จากการงานมากกว่านะคะ การเสี่ยงก็ถือว่าถ้าจะมีโชคมันมีเองนะคะ สำหรับการเรียนก็ถือว่าน้องๆบางคนก็อาจจะกำลังจะจบการศึกษานะคะ ก็จะจบสมหวังนะคะ หลังจบการศึกษาก็จะได้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นทันทีนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ สำหรับความรักนะคะ ก็ถือว่าคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีการพัฒนา มีแผนมั่นหมายแต่งงานหลังจากที่เก็บเงินเก็บทองกันแล้วนะคะ หรือบางคนก็อาจสร้างฐานะแล้วนะคะ ก็อาจจะทำธุรกิจนะคะ มีความก้าวหน้าดวงส่งเสริมกันนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะ สำหรับคนที่เป็นโสดนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีคนมากหน้าหลายตานะคะ เข้ามาให้คุณได้เลือกนะคะ คุณก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ถูกใจก็คบเป็นเพื่อนเป็นฝูงไปก่อนนะคะ ค่อยๆพัฒนาเอาทีหลังนะคะ เพราะคนคุณก็เป็นคนช่างเลือกพอสมควรมีสเปคสูงนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่บางคนก็อาจจะตัดสินใจออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ธุรกิจเล็กๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคในเริ่มแรกนะคะ อาจจะต้องเรียนรู้หรือเซตระบบอะไรของคุณนะคะ แต่ถือว่าในอนาคตนะคะ ก็เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะคะ บางคนทำงานประจำอยู่ก็อาจจะมีอาชีพเสริมเพิ่มขึ้นมา นี้ก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะรับราชการมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปรับตำแหน่งนะคะ บางคนสอบเข้ารับราชการได้นะคะ มีหลากหลายนะคะ บางคนทำธุรกิจการค้านะคะ ไม่ว่างานธุรกิจของคุณหรืองานบริการอะไรต่างๆนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะคะ หรือบางคนก็อาจจะ ค้าขายในโลกออนไลน์นะคะ มีบุตรบริวารมาช่วยเหลือคนใกล้ชิดรวมทั้งคู่ของเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนในครอบครัวมาช่วยเหลือกันอย่างนี้นะคะ ก็ถือว่าน่ารักดีช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ การค้าก็เจริญก้าวหน้าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ แล้วคุณเองก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ เวลามีปัญหาอุปสรรคคุณก็สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคได้ด้วยตัวเองนะคะสำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็จะพอมีแล้วนะคะจากนี้ไปนะคะมีเงินมีโชคมีลาภเข้ามานะคะธุรกิจค้าขายก็เริ่มเจริญก้าวหน้านะคะมีกำลงกำไรเพิ่มขึ้นนะคะมีไอเดียแปลกๆนะคะไอเดียที่ไม่เหมือนใครนะคะมาทำธุรกิจก็ถือว่าดีนะคะสำหรับการเรียนนะคะน้องเป็นคนที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะมุ่งมั่นตั้งใจเรียนนะคะมีเป้าหมายชัดเจนอย่างนี้นะคะผลการเรียนผลการสอบก็ถือว่าออกมาดีนะคะบางคนก็มีแผนอาจจะไปเรียนซัมเมอร์นะคะเอ่อเรียนภาษาอะไรเพิ่มนะคะเพิ่ม skill ในบางด้านอย่างนี้ก็ได้นะคะสำหรับความรักนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วอาจจะคบหากันตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ พัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะความรักไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานนะคะบางคนก็อาจจะแต่งงานแต่งการสร้างครอบครัวแล้วอาจจะรอคอยข่าวของการตั้งครรภ์นะคะก็ถือว่าช่วงนี้ก็จะมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์แล้วนะคะบางคนตั้งครรภ์แล้วก็รอคอยข่าวของการคลอดน้องนะคะน้องนำโชคนะคะบอกเลยนะคะก็ถือว่าครอบครัวจะสมบูรณ์แบบนะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคาดหวังที่จะเจอคู่นะคะคุณเจอแน่นอนนะคะเขาอาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณนะคะหรือมาจากสายเพื่อนนะคะหรือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักกันก็ถือว่าเป็นคนดีนะคะมีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะคะสามารถพัฒนาจนถึงขั้นลงเอยกันได้เลยนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่สองดาบนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ดีนะคะสำหรับบางคนที่ทำธุรกิจการค้านะคะก็จะมีคน ลูกคงลูกค้าเข้ามาติดต่อนะคะซื้อขายไม่ว่าจะเป็นสินค้าของเรานะคะหรืองานบริการของเรานะคะก็ถือว่าลูกค้าอุดหนุนหนาแน่นนะคะถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะมีคู่ค้าคู่สัญญาที่ดีนะคะแต่ให้ระวังเรื่องเอกสารนิดนึงนะคะดูอย่าให้มันตกหล่นนะคะ คุยกันให้มั่นเหมาะนะคะเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณยุ่งนะคะลูกค้ามากหน้าหลายตามานะคะก็ไม่ต้องรีบเร่งก็ดูให้มันดีๆนะคะ เวลามาว่าจ้างเราก็ต้องมีเงินมัดจำนะคะอย่าพูดปากเปล่านะคะคนรู้หน้าไม่รู้ใจตอนนี้นะคะก็อย่าเพิ่งทำอะไรโดยที่เรายังไม่ได้เงินนะคะ สำหรับคนทำงานประจำหรือรับราชการนะคะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องสอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีภาวะที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับการเงินโชคลาภนะคะก็ถือว่าได้จากการงานนะคะหรือบางคนก็ได้โชคฟุกๆนะคะจากการขายทรัพย์สินมรดกนะคะหรือบางคนได้โชคจากการเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์นะคะก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีนะคะ การเรียนนะคะ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียนหนักนะคะ น้องๆก็มุ่งมั่นตั้งใจดีนะคะ อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับการเรียนนิดนึงนะคะ แต่ถือว่าพอเหน็ดเหนื่อยแล้วก็คุ้มค่ากับการเหน็ดเหนื่อยนะคะ ผลการเรียนผลการสอบก็ออกมาดีนะคะสำหรับความรักนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับงานนะคะ เวลาพูดคุยกันก็ให้คุยด้วยภาษาที่ดีนะคะ อย่าใช้อารมณ์ต่างคนต่างเหนื่อยนะคะ อาจจะมีงอนกันบ้างนะคะ ก็หาเวลาดูแลซึ่งกันและกันนิดนึงนะคะ ช่วงวันหยุดก็อาจไปทานข้าวกันบ้างนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีคนเข้ามา อชอบพอคุณเยอะแยะนะคะ ก็ให้คุณค่อยๆเลือกนะคะ เป็นคนรู้จักเป็นเพื่อนนะคะ เราค่อยๆพัฒนาเอานะคะ ดูกันไปก่อนนะคะ คำทำนายจบลงไปแล้วนะคะ แม่ขุนทองกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ